สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาแกะกล่องละครใหม่ของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด กันนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามกันมากคือเรื่องพิษรักรอยอดีต ซึ่งเป็นละครแนวดราม่าเป็นเรื่องราวความเข้มข้นจากความรักในอดีต เมื่อศาสตร์ของการฝังเข็มไม่ได้เป็นเพียงการรักษา แต่ถูกนำมาพลิกแพลงใช้ในการล้างแค้นของหญิงสาว นั่นก็คือผิงนำแสดงโดยมารีเบิร์นเนอร์ สาวน้อยที่ถูกโดนกระทำจากผู้ชายที่เธอรักอย่างเฟยนำแสดงโดยพศุตม์บานแย้ม และผู้หญิงที่เธอไว้ใจที่สุดอย่างนิสานำแสดงโดยบีน้ำทิพย์แต่ในความโชคร้ายของเธอก็ยังมีสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่เมื่อโซนำแสดงโดยไบรท์นรภัทร เพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันกับผิง เป็นคนที่พร้อมจะอยู่ข้างผิงตลอดไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จากความเจ็บปวดของผิงที่ได้รับทำให้ชีวิตของเธอเหมือนตายทั้งเป็น งานนี้ความแก้แค้นจากพิษรักในอดีต ที่หัวใจทำให้เธอกลับมาคิดบัญชีแค้นกับทุกคน ที่ทำลายชีวิตเธอแบบที่ใครๆก็คาดไม่ถึงว่าเธอจะเอาคืนแบบไหน ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่พลิกบทบาทของสาวมารีเบิร์นเนอร์ ได้มารับบทเป็นสาวอวบอ้วนเป็นครั้งแรกในละครเรื่องนี้ด้วย คงต้องรอติดตามชมกันในละครนะครับผม ซึ่งละครเรื่องนี้นำแสดงโดยมารีเบิร์นเนอร์ บีน้ำทิพย์ ไบรท์นรภัทรวิไลพันธ์ อาร์ตพศุตม์บานแย้ม และนักแสดงฝีมืออีกคับคั่ง ซึ่งจะออกอากาศทุกวันจันทร์อังคาร เวลาสองทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ซึ่งจะเริ่มตอนแรกในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ รอติดตามชมกันนะครับผม